วันนี้ค่ะมาอยู่ที่ศูนย์เบาหวานไทรอยด์และต่อมไร้ท่อโรงพยาบาลพญาไทสามค่ะแต่ต้องบอกก่อนนะคะที่มายมาในวันนี้มายยังไม่ได้เป็นโรคเบาหวานหรือว่าไทรอยด์อะไรแต่ด้วยความที่ตัวเองอ่ะอายุ ยี่สิบห้า ปีแล้วยังไม่เคยตรวจสุขภาพอย่างจริงๆจังๆเลยวันนี้ก็เลยอยากจะมาตรวจสอบดูค่ะว่าตัวเองเนี่ยเสี่ยงเป็นโรคอะไรหรือเปล่าได้ไปเจอโปรแกรมหนึ่งมาค่ะชื่อว่าโปรแกรมตรวจคัดกรองภาวะผู้มีน้ำหนักเกินนะคะมายก็ได้ทำการซื้อเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วก็ได้โทรนัดผ่าน Call center หนึ่งเจ็ดเจ็ดสอง แล้วเมื่อมาถึงนะคะก็สามารถไปลงทะเบียนได้เลยยังไงไปลงทะเบียนกันค่ะ ทำการลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะคะต่อไปค่ะมายก็จะไปตรวจเลือดนะคะโดยที่ก่อนตรวจเลือดเนี่ยค่ะมายได้ทำการงดอาหารมาแล้วประมาณ แปดถึงสิบสอง ชั่วโมงนะคะโดยระหว่างนี้ค่ะมายก็จิบน้ำมาเรื่อยๆนะคะไม่อย่างนั้นน่ะคุณหมอเตือนว่าเลือดมันจะข้นเกินไปค่ะ พร้อมแล้วก็ไปกันเลยค่ะ
คือแพ็กเกจที่คุณมายเลือกตรวจวันนี้นะครับเป็นแพ็กเกจที่คัดกรองดูแลสุขภาพของผู้ที่มีน้ำหนักเกินนะครับเบื้องต้นเนี่ยเราก็จะประเมินดูว่าคุณมายเนี่ยมีสาเหตุอะไรที่ทำให้น้ำหนักขึ้นง่ายนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยมีหลายสาเหตุตั้งแต่เรื่องอาหารการออกกำลังกายนะครับเดี๋ยวเราจะค่อยๆดูกันว่าคุณมายเนี่ยมีปัญหาอะไรที่ทำให้น้ำหนักขึ้นเร็วนะครับนอกจากนี้เนี่ยก็จะดูเรื่องเกี่ยวกับภาวะฮอร์โมนไทรอยด์ด้วยนะครับเพราะบางคนเนี่ยน้ำหนักเกินจากภาวะขาดฮอร์โมนไทรอยด์นะครับแล้วก็จะทำการตรวจระดับน้ำตาลระดับไขมันนะครับค่าไตค่าตับเพราะผู้ป่วยบางคนที่น้ำหนักเกินเนี่ยก็จะมีโรคน้ำตาลสูงแฝงอยู่ด้วยนะครับ
พอดีว่าคุณแม่มาอย่างเงี้ยเขาก็เป็นเบาหวานคุณตาก็เป็นเบาหวานแบบนี้มันจะส่งผลมาถึงเราด้วยไหมคะ
จริงๆถ้าคุณพ่อคุณแม่มีประวัติเบาหวานเนี่ยพันธุกรรมที่เกี่ยวกับเบาหวานเนี่ยก็มีส่วนนะครับแต่ว่าจริงๆนอกจากพันธุกรรมแล้วเนี่ยการปฏิบัติตัวการกินอาหารที่ไม่ถูกสุขลักษณะที่ดีนะครับหรือกินอาหารที่พลังงานเยอะเกินไปการไม่ออกกำลังกายเนี่ยก็น่าจะเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้น้ำหนักขึ้นด้วยแล้วก็ทำให้เป็นเบาหวานง่ายขึ้นนะครับ
ค่ะแล้วอย่างเงี้ยผลเลือดของไม้ที่ออกมาเนี่ยเป็นยังไงบ้างเอ่ย
ตั้งแต่การตรวจระดับน้ำตาลเลยนะครับของคุณมายเนี่ยมีระดับน้ำตาลสูงนิดหน่อยนะครับแต่ว่าคุณมายยังยังไม่ถึงขั้นที่เป็นเบาหวานนะครับแต่ว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงสูงนะครับพอระดับน้ำตาลก็จะอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสิบนะครับแต่ถ้าคนที่เป็นเบาหวานแล้วเราจะเอาระดับค่าที่ประมาณหนึ่งร้ ร้อยยี่สิบหก ปกติเลยก็คือ หนึ่งร้อย นะครับ ซึ่งตอนนี้คุณมายยังไม่ต้องกังวลนะครับ ถ้าเป็นแค่กลุ่มเสี่ยงเนี่ยเราสามารถปรับพฤติกรรมคุมอาหารลดน้ำหนักเนี่ยก็สามารถที่จะป้องกันไม่ให้เราเป็นเบาหวานได้นะครับ ส่วนผลอย่างอื่นนะครับที่หมอตรวจร่วมด้วยก็คือจะมีตรวจไขมันในเลือดนะครับ ซึ่งผลไขมันคุณมายปกติหมดเลย จะมีอีกสาเหตุหนึ่งที่คนน้ำหนักเกินเจอบ่อยๆ ก็คือภาวะพร่องฮอร์โมนไทรอยด์นะครับ ซึ่งวันนี้ผลตรวจออกมาแล้วคุณมายไม่มีภาวะดังกล่าวนะครับ
คุณหมอมีวิธีแนะนำอะไรไหมคะที่ทำให้แบบลดน้ำหนักอย่างถูกต้อง
จริงๆคุณไมค์ก็เริ่มตั้งแต่การปฏิบัติตัวเรื่องอาหารเลยนะครับ ก็ตัดอาหารที่มีแคลอรี่เยอะนะครับ อาจจะตัดของทอดของมันนะครับ น้ำหวานผลไม้รสหวานจัดทานผักเยอะๆนะครับ ทานอาหารที่มีกากใยสูงนะครับ แล้วก็ถ้าไม่เคยออกกำลังกายเลยเนี่ยแนะนำออกกำลังวันละ สามสิบถึงสี่สิบห้า นาทีวันเว้นวันนะครับ แต่บางคนเนี่ยออกกำลังกายคุมอาหารแล้วนะครับ ยังน้ำหนักลงไม่ได้ดีเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราอาจจะต้องตั้งเป้าหมายนะครับ เช่นคุณไมค์กำหนดเป้าหมายไปเลยว่าอาทิตย์หนึ่งคุณไมค์อยากจะลงสักกิโล เราอาจจะทำไม่ได้ถึงเป้านะครับ ถ้าคุณไมค์ลดน้ำหนักได้ตามเป้าแล้วเนี่ยอาจจะมีรางวัลนิดหน่อยให้กับตัวเองได้ แต่ที่ไม่ใช่เป็นของกินนะ <laughs> สมมุตินะว่าเราทำทุกอย่างมาแล้วนะครับ ว่าไม่สำเร็จก็มีวิธีอย่างอื่นเสริม เช่นการใช้ยาบางอย่างนะครับ หรือการผ่าตัด
แล้วอย่างเงี้ยค่ะ ตอนเนี้ยมายกำลังพยายามทำ ไอ เอฟ อย่างเงี้ยค่ะคุณหมอ ไอ เอฟ นี่มันมีผลเสียต่อร่างกายไหมคะ
ผลเสียเนี่ยจริงๆก็อาจจะมีความรู้สึกว่าเราอาจจะทรมานช่วงที่เรางดอาหาร แล้วก็อาจจะไม่เหมาะกับคนที่มีโรคประจำตัวบางอย่าง เช่นมีโรคเบาหวานอยู่แล้วต้องกินยาเบาหวาน เพราะอาจจะทำให้เกิดอันตรายน้ำตาลตกตามมาได้นะครับ หรือว่าอาจจะทำให้เป็นแผลในกระเพาะได้นะครับ
ค่ะคุณหมอแล้วนอกจากที่เราจะส่องกระจกดูตัวเองแล้วเนี่ยว่าแบบเอ้ยฉันอ้วนขึ้นแล้วนะมีวิธีอะไรอีกบ้างคะที่จะทำให้เรารู้ว่าตอนเนี้ยเรามีภาวะที่แบบเรียกว่าน้ำหนักเกินแล้ว
ถ้าเราจะคำนวณง่ายๆนะครับ คือใช้น้ำหนักตัวที่เป็นกิโลกรัมนะครับ หารด้วยส่วนสูงที่เป็นเมตรยกกำลังสองนะครับ ถ้ามีภาวะน้ำหนักเกินเนี่ยก็จะมีค่า บี เอ็ม ไอ เกิน ยี่สิบสาม นะครับ แต่ถ้ามีภาวะโรคอ้วนแล้วก็เราจะตัด บี เอ็ม ไอ ที่ ยี่สิบห้า ครับ ของคุณมานะครับ หมอคำนวณให้แล้วเนี่ย ค่า บี เอ็ม ไอ คุณมาอยู่ที่ สี่สิบสามจุดสี่หนึ่ง ก็เข้าข่ายเป็นโรคอ้วนแล้ว
ค่ะโอเคค่ะคุณหมอตอนนี้มายก็ได้รู้แล้วว่าตัวเองเนี่ยก็เสี่ยงสูงเหมือนกันยังไงก็เดี๋ยวมายจะกลับไปปรับพฤติกรรมการกินปรับการใช้ชีวิตให้มันเสี่ยงน้อยลงแล้วเพราะค่า บี เอ็ม ไอ มันก็สูงมากยังไงก็ต้องขอบคุณคุณหมอมากค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
ก็แพ็กเกจนี้นะครับเหมาะสำหรับคนที่มีน้ำหนักเกินนะครับ หรือมีภาวะโรคร่วมที่ต้องการให้หมอช่วยหาสาเหตุนะครับ ว่าน้ำหนักเกินเนี่ยจากอะไรนะครับ แล้วก็อาจจะตรวจหาโรคร่วมที่เจอบ่อยๆในคนไข้ที่มีน้ำหนักเกิน หรือมีภาวะโรคอ้วนด้วย เช่นโรคเบาหวานโรคไขมันสูงครับ
สำหรับใครนะคะที่สนใจแพ็กเกจนี้นะคะมายจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนี้นะคะใครสนใจก็อย่าลืมมาตรวจกันนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ